ว สิมากินหญ้าในหนองงัวเนาะค่ะเนาะ พู้นแม่เพิ่นกับเอื้อยเพิ่นก็อยู่ข้างในสวนแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเซล Homdin Channel จ้า ตอนบ่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ แต๋วแหวว สิมากวนเขาเฮ็ดหยัง สิถืกแส้ ฮะ ประเด็นน้องงัวออกมากินน้ำเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะออกมาในเขาเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นเขาไปแล้ว เป็นหยัง ฮะ สิมาไล่เขาเฮ็ดหยังนี่ ประเทศนี้ สิไปหาน้องงัวน้อยเนาะค่ะเนาะ แต๋วแหวว โอ้ย แต่แม่นแต๋วแหววเอ้ย นี่ค่ะ สิมาหาเล่นในหนองงัว เขาก็แตกกระเจิงอีกแล้ว เข้าไปเลย เข้าไปเลย สิออกมาหยัง นี่ค่ะ จั่งซี้ติ แต๋วแหวว สิมากินหญ้าในหนองงัวเนาะค่ะเนาะ พู้นแม่เพิ่นกับเอื้อยเพิ่นก็อยู่ข้างในสวนแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ บัดเพิ่นอยู่นำเอื้อยเพิ่นมันก็บ่กินเนาะค่ะเนาะ ก็เอาเพิ่นไปไว้ข้างในเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยได้เอาน้องงัวเฮาออกมากินน้ำเนาะค่ะเนาะ บ่ายแล้วเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปแต๋วแหววเข้าไปเลยเร็ว เข้าไปแล้วก็แล่นออกมาอีกเนาะค่ะเนาะ แต๋วแหวว อยากเล่นในหนองงัว นี่ก็เจ้าชมพู่ ชมพู่ เอ๊ะ เจ้าชมพู่ก็สิอยากเล่นในหนองหมา อู้ แต๋วแหววก็อยากเล่นในหนองงัว เบิ่ง เบิ่ง ไอ้ น้องงัวน้องควายกันนี่ค่ะ อยากเล่นด้วยกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพิ่นก็ชอบเล่นกับน้องงัวน้อยคือกันเด้อ อย่าได้แต๋วแหววเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็ลมแฮงคือเก่าค่ะ ค่ะ อากาศก็เย็นลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ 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 เพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวให้แล้วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ สิย่างตามเขาไปไส เขาไปเลย เขาไปในสวนเดี๋ยวนี้เลย สิได้ถืกแส้ใหญ่ได้บัดนี้ เฮ้อ แต๋วแหวว ไป ไป เขาไปหาเอื้อยเร็ว พู้น เอื้อยแจ๋วเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กับแม่เพิ่น บ่เข้าไปก็วนเวียนเขาอยู่นี่ล่ะ เห็นบ่ ฮะ วนเวียนหนองงัวอยู่นี่เอง ค่ะ นี่ค่ะ ให้ออกมากินน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็มาเล็มหญ้าอยู่ข้างฝั่งห้วยนี่ล่ะจ้ะ นี่ค่ะ หนองงัวของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ดอกบัว โอ้ ดอกบัวของเฮา โอ้ย กินหญ้าอิ่มบ่ ค่ะ แต๋วแหววก็เฮ็ดหน้าแผ่แหว่อยู่หั่นล่ะค่ะ ค่ะ ไปไป เข้าสวนไปเร็วๆ ไปไป ไปดอกบัวไป ไปเลย ไปเลย ไปไปไป ไปเร็ว ไป ไปเร็ว ไปเจ้ากระต่าย ไปเร็ว ไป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  ไป เข้าสวนได้แล้ว ไป อุ้ย แต๋วแหวว ไปกวนเขาเฮ็ดหยังนั่น เบิ่งติล่ะ เบิ่งเบิ่งสิได้ตีแต๋วแหววเลย ไปกวนน้องงัวน้อยเนาะค่ะเนาะ ย่างในก้นเขาต่อยต่อยต่อย เจ้าเป้า หืม แล้วเป็นหยัง เขาแตกกระเจิงนี้บ่แล้ว มึงสิตีแต๋วแหวว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เข้าไปเลย เข้าไปเลย ไปหาแม่เลย เข้าไปเลย เอ้ย ไปหาแม่เจ้าของเลยนู่น หาเอื้อยแจ๋วเลย ไป กวนเขาจังเลยเนาะค่ะเนาะ แต๋วแหววนี่ อ้าว ชมพู่นอนแล้ว ชมพู่นอนแล้ว นอนแนมน้องหมาเนาะค่ะเนาะ น้องหมาของเฮานี่ค่ะ เพิ่นสิมักเล่นในน้องหมาทั้งหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ฮะ อีหลานอนแล้ว โอ้ ค่ะ แต๋วแหววก็บ่ทนนำน้องงัวน้อยของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งน้องแต๋วแหววของเฮากะกวนแท้ๆ กวนน้องงัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เขามาเกี่ยวข้าวให้เนาะจ้ะเนาะ ข้าวก็ได้เกี่ยวแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เกี่ยวแล้ว มื้อนี้เฮาได้เกี่ยวข้าวแล้วเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ เพิ่นมาเกี่ยวให้เฮาแล้วเนาะค่ะ ค่ะ นาห้วยเฮาเองล่ะจ้า นาสวนพร้าวก็เกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ไปไถบ่ทันเนาะค่ะเนาะ เฮาต้องไปเก็บนาป่าเฮาเนาะค่ะเนาะ เก็บไม้ เก็บเศษไม้เศษหยังออกให้เพิ่นเกี่ยวง่ายๆค่ะ แล้วเพิ่นก็สิไปเกี่ยวนาป่าให้เฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังไปเกี่ยวให้เฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็บ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพื่อสิแล้วก็มาจากนาใต้สวนพร้าวเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะส่วนน้องวัวน้องควายของเฮานี่ค่ะก็ยืนแนมเนาะค่ะเนาะว่าเขาเฮ็ดหยังกันเนาะเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะแนมรถเกี่ยวเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ แต้วแหววของเฮาว่ายืนแนมอยู่กับเอื้อยเจ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นสิแนมว่าเขาเฮ็ดหยังกันเนาะเพิ่นสิว่าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้องควายของเฮาค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ <laughs> น้องควายของเฮาก็เป็นงงๆเนาะค่ะเนาะ ตื่นรถเกี่ยวเนาะจ้ะเนาะ ตื่นเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นหยังแต่แหววแต่แหววบ่เคยเห็นบ่ นี่ค่ะ สงสัยสงสัยเนาะจ้ะเนาะ น้องควายของเฮาสงสัย เบิ่งติล่ะ สงสัยว่าเขาเฮ็ดอิหยังกันเนาะ เขาเกี่ยวข้าวเขาเกี่ยวข้าว เบิ่งเจ้าหน่อยกับลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สงสัยว่าเขาเฮ็ดหยังกัน แต๋วแหววเอ้ยเขาเกี่ยวข้าวเขาเกี่ยวข้าว นี่ค่ะ ยืนแนมเพิ่นสลอนเลยค่ะน้องควายของเฮา พูด สงสัยแห้งเอาไปเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งใกล้ๆ ไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกัน นี่ค่ะ อิหยังแต๋วแหววย่านบ่แต๋วแหวว ป๊าดเห็นหน้า เบิ่งเห็นหน้าแพ่แว่เป็นหยังย่าน โอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยควายน้อยข่อยย่าน ย่านรถเกี่ยว เบิ่งติล่ะค่ะเบิ่งติล่ะ เห็นรถเกี่ยวว่าย่าน แล่นอ้อมสวนอยู่ ย่านเท่าหยังอีหล่าย่านเท่าหยัง โอ้ย บ่ต้องย่านดอก สิย่านเท่าหยัง พูด โอ้ยบ่ได้กินนังเนาะหญ้ามื้อนี้เนาะ เอาไปเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งใกล้ๆเลย โอ้ยแต่แหววของเฮา ย่านหยังก็บ่คือบ่คือ เบิ่งติล่ะ ย่านรถเกี่ยวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยชมพู่มาหาแล้ว ไปเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งเบิ่งเขาเฮ็ดหยังกัน ไปเบิ่งเขาแล้วเนาะค่ะเนาะแต่แหวว สงสัยแห้งย่านก็ย่าน อยากเบิ่งก็อยากเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่แหวว พุ่น ทั้งย่านทั้งอยากเบิ่ง เขาเกี่ยวข้าว โอ้ย ควายน้อยขี้ตื่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ พูด คือเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ ย้านนำ อยากเบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ แต๋วแหววของเฮา นี่ค่ะ ย้านถอยล่ะ ถอยล่ะ เข้ามาใกล้ก็ถอยเนาะค่ะเนาะ ย้าน โอ้ย ขี้ร้ายคักแต๋วแหววนี่ ค่ะ เฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะ ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel จ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ต่อไปนะคะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า